เจ้าหนี้ซึ่งมันโพสต์ผ่านทาง Facebook เอกสารครบรับหมดไม่สนลูกใคร จะกู้ผู้หญิงให้ถ่ายช่วงบน ให้เห็นหน้าอกไม่ใส่เสื้อ ผู้ชายถ่ายเห็นช่วงล่างโดยไม่ใส่กางเกง และท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าว่ามีคนยากคนจนหลายสิบชีวิต ยอมตกเป็นเหยื่อยอมทำตามกติกาจากโพสต์เชิญชวนลูกค้าแบบจันไรจันไร เพื่อแลกกับเงิน 300 บาทถึง 1,000 บาท เอามายาไส้แก้ไขปัญหาปากท้องจริงๆ ท่านนายกครับ ท่านรัฐมนตรีคลังครับทำไมแบงก์กรุงไทยหรือแบงก์ออมสินไม่สามารถเปิดให้คนเดินเข้ามา ไม่ต้องมีหลักประกันอะไรทั้งสิ้นมีบัตรประชาชนใบหนึ่งมีที่อยู่ที่ถาวร ให้เขากู้ไม่เกิน 2,000 หรือ 3,000 บาท แล้วก็ผ่อนชำระไปเลย คิดดอกเบี้ยถูกๆ เอ๊ะทำไมเวลาแบงก์กรุงไทยเนี่ยสูญเสียหนี้ให้กับ Energy Earth ไป เป็นจำนวนหลายหมื่นล้าน คุณสูญเสียได้หนี้หุ้นสตาร์คธนาคารก็ชิบหายไปเท่าไหร่ละไม่มีใครสนใจ หัดใส่ใจคนหาเช้ากินค่ำบ้าง คนพวกนี้คือคนไทยแล้วเขาลำบากมาก ฝากให้คิดนะครับ